สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงหัวข้อของภาวะผู้นำกับการจัดการทีมงานนะครับ เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำงานในองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ตามครับ เรา มักจะไม่สามารถทำงานด้วยตัวคนเดียวได้นะครับ จะต้องมีเพื่อนร่วมงานนะครับ มี ผู้ใต้บังคับบัญชา มีผู้บังคับบัญชานะครับ มีผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับการทำงานในองค์กรนะมักจะทำงานในรูปแบบที่เป็นกลุ่มหรือเป็นทีมนั่นเอง ฉะนั้นในฐานะของตัวผู้นำครับซึ่งเป็นคนนำพาทีมไปสู่เป้าหมาย ไปสู่จุดมุ่งหมายที่ได้กำหนดเอาไว้ครับ ต้องมีความสามารถในการที่จะบริหารจัดการทีมให้มันเกิดประสิทธิภาพขึ้นได้นะครับ นั่นเลยเป็นหัวข้อที่สำคัญของวันนี้นะครับผม ตอนนี้ หัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้นำกับการสร้างทีมเนี่ยครับเราก็จะพูดถึงในเรื่องของวัตถุประสงค์ บทบาทประเภท ตลอดจนขั้นตอนปัญหาอุปสรรคแนวทางในการแก้ไขปัญหา ให้ทีมมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เบื้องต้นนะครับเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการทำงานเป็นทีม หรือคำว่าทีมงานเนี่ยครับเขาบอกว่ามันก็หมายถึงการที่บุคคลตั้งแต่2คนเนี่ยครับ มารวมกลุ่มกันนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์หรือมีเป้าหมายในการที่จะทำงานร่วมกัน ซึ่งหวังผลให้การทำงานนั้นมันประสบความสำเร็จเกิดประสิทธิภาพ และที่สำคัญก็คือเกิดความพึงพอใจในงานที่ทำด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าจากความหมายเนี่ยครับมันก็สามารถสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของการทำงานเป็นทีมได้ 3 ข้อด้วยกัน 1 ก็คือการทำงานเป็นทีมก็คือจะต้องมีบุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ถ้าทำงานคนเดียวเราจะไม่เรียกว่าการทำงานเป็นทีมนะครับ 2 จะต้องมีเรื่องของการปฏิสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเกิดขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่าก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารการประสานงาน นะครับ ระหว่างกันนั่นเอง แล้วก็อันที่ 3 ก็คือการทำงานเป็นทีมนะครับ จะต้องอยู่บนพื้นฐานของการมีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ เดียวกันนะครับ นั่นก็คือองค์ประกอบของการทำงานเป็นทีม อันนี้แล้วถามว่าการทำงานเป็นทีมนั้นน่ะมันมีความสำคัญหรือมีประโยชน์ยังไงบ้าง หรือเราจะกล่าวว่าวัตถุประสงค์ของการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันเพื่ออะไรบ้าง คำตอบนะครับคำตอบแรกก็คือก่อให้มันเกิดเรื่องของความสามัคคี ซึ่งแน่นอนปกติแล้วครับการทำงานเป็นทีมมันจะประสบความสำเร็จได้ครับเราก็ต้องได้รับการช่วยเหลือได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกภายในทีม ฉะนั้นความสามัคคีครับจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเวลาที่เราทำงานเป็นทีมนะครับ แล้วก็จะช่วยสร้างให้เกิดความ ยึดมั่นผูกพันกันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น การทำงานเป็นทีมนะครับในวัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ก็คือเพื่อที่จะลดหรือแบ่งเบาภาระการทำงานของผู้นำนั่นเอง ซึ่งเราพบว่าผู้นำเนี่ยครับก็จะมีหน้าที่มีความรับผิดชอบ มีปัญหาที่ต้องแก้ไขหรือตัดสินใจมากมาย ฉะนั้นการทำงานเป็นทีมครับก็จะช่วยลดในเรื่องของ หน้าที่ความรับผิดชอบของผู้นำลงได้โดยใช้วิธีการกระจายอำนาจให้กับสมาชิกภายในทีมตามความสามารถของ บุคคลแต่ละบุคคลนะครับอันที่3ก็คือเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นในการทำงานนั่นก็คือก่อให้เกิดเรื่องของการบริหารงานแบบกระจายอำนาจนั่นเองนะครับเราก็จะเกิดเรื่องของความไว้วางใจกันนะครับแล้วก็มอบหมายงานให้ สมาชิกภายในทีมนะครับได้มีโอกาสที่จะ ตัดสินใจแสดงความคิดเห็นนะครับหรือก็เสนอแนะนะครับหรือก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ภายในทีมได้นะครับอันที่4ก็คือทำให้เกิดความหลากหลาย ทำไมถึงก่อให้เกิดความหลากหลายเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานเพียงแค่คนเดียวอะครับเราก็จะมีความคิดมีมุมมองมีประสบการณ์เพียงแค่ด้านเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานร่วมกับบุคคลอื่นที่เขามีประสบการณ์มีความคิดที่แตกต่างจากเราเนี่ยมันก็จะช่วยให้เกิดความหลากหลายในการทำงานเกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายเลยมันก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับจากประโยชน์ที่ได้จากข้อที่1ถึงข้อที่4นอกจากนี้ครับในแง่ของการทำงานเป็นทีมครับมันยังช่วยก่อให้เกิดเรื่องของการทราบถึงข้อมูลย้อนกลับตลอดจนการแลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะความรู้นะครับหรือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันตลอดจนเป็นการเพิ่มทักษะในการติดต่อสื่อสารและการสร้างมนุษยสัมพันธ์ นะครับระหว่างสมาชิกภายในทีมได้นะครับนี่ก็คือวัตถุประสงค์ทั้งหมดของการทำงานเป็นทีมครับ ถัดมานะครับ เวลาที่เราทำงานเป็นทีมครับเราก็จะต้องพิจารณานะครับสิ่งที่สำคัญอยู่ในหลายๆประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของขนาดของทีมทีมที่ดีนะครับก็ควรจะต้องมีขนาดที่เหมาะสม คำว่าขนาดที่เหมาะสมนั้นนะครับเราบอกไม่ได้ว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับแต่ไม่ควรที่จะมีขนาดที่เล็กเกินไปหรือมีขนาดที่ใหญ่เกินไปและในขณะเดียวกันนะครับลักษณะของสมาชิกภายในทีมครับมันควรจะมีความหลากหลายเช่นมีทั้งเพศชายเพศหญิงมีทั้งคนที่เป็น Generation X Y Z เข้ามาทำงานเพราะอะไรจำเป็นจะต้องมีความหลากหลายคำตอบก็คือเพื่อให้มันเกิดการ แลกเปลี่ยนนะครับเกิดการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างความหลากหลายของสมาชิกภายในทีมนั่นเองนะครับถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของบทบาทของสมาชิกภายในทีมซึ่งปกติแล้วครับ บทบาทของสมาชิกภายในทีมเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกัน1ก็คือบทบาททางด้านงาน2ก็คือบทบาททางด้านสังคม ถ้าเราแบ่งบทบาททางด้านงานนะครับเราจะแบ่ง บทบาทของสมาชิกภายในทีมได้3ประเภทด้วยกันก็คือประกอบไปด้วยผู้ที่ทำหน้าที่กระจายข้อมูลผู้ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของความท้าทายแล้วก็ผู้ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการริเริ่ม แต่นี้บทบาทด้านงานเนี่ยครับตัวแรกครับผู้กระจายข้อมูลนั่นหมายความว่าสมาชิกภายในทีมนะครับอย่างน้อย1คนนะครับจะต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลสารสนเทศที่ใช้ในการตัดสินใจหรือสนับสนุนการแก้ไขปัญหานะครับตรงนี้ครับเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มที่1ก็คือทำหน้าที่ในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลข่าวสารนั่นเอง อันที่2ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นบทบาทในเรื่องของผู้ท้าทาย คนกลุ่มนี้ครับก็จะต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการตั้งคำถาม กระตุ้นให้เกิดการเสนอแนะ หรือสร้างบรรยากาศภายในทีมนะครับให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับและก็รู้สึกปลอดภัยที่จะแสดงความคิดเห็น อันที่3ก็คือเป็นผู้ริเริ่ม ผู้ริเริ่มก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการจุดประเด็น หรือเลสประเด็น หรือเสนอแนะทางเลือกในการที่จะประกอบการตัดสินใจให้แก่สมาชิกภายในทีมนะครับ ถัดมามาดูความเชี่ยวชาญในบทบาททางด้านสังคมบ้าง ถ้าเป็นความเชี่ยวชาญในบทบาททางด้านสังคมครับ มันจะแบ่งบทบาทออกเป็นทั้งหมด 4 บทบาทด้วยกัน อันที่ 1 ก็คือผู้ที่ให้ความร่วมมือ คำว่าผู้ที่ให้ความร่วมมือก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการแสดงความคิดเห็น ฉะนั้นทุกคนนะครับสามารถเป็นผู้ที่แสดงความคิดเห็น เสนอแนะข้อมูล เสนอแนะความคิดเห็นได้ แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารได้นะครับ กลุ่มที่2นะครับ บทบาทที่2ก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ผู้ที่ทำในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับ ก็จะทำหน้าที่ทั้งในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็ส่งต่อข้อมูล ทั้งรับและส่งข้อมูลข่าวสารให้กับสมาชิกภายในทีมทราบนะครับ หน้าที่ที่3 บทบาทที่3 ก็คือเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ประนีประนอม ผู้ที่ทำหน้าที่ประนีประนอมนี้ครับ เราจะทำหน้าที่ในกรณีที่สมาชิกภายในทีมมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นผู้ประนีประนอมจะทำหน้าที่ในเรื่องของการไกล่เกลี่ยแก้ไขปัญหา แล้วก็ลดความขัดแย้งของสมาชิกภายในทีม อันสุดท้ายก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมหรือสร้างขวัญกำลังใจนั่นเอง ซึ่งจะทำหน้าที่ในเรื่องของการสนับสนุนนะครับ การให้กำลังใจ รวมถึงเรื่องของการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในการทำงานเป็นทีมนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าบทบาททั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทด้านงานหรือบทบาทด้านสังคม ไม่ว่าจะเป็นบทบาทในตำแหน่งใดก็ตาม ล้วนแต่มีความสำคัญในทีมทั้งหมดนะครับ ถัดมามาดูประเภทของทีมบ้าง ถ้าเราแบ่งประเภทของทีมอะครับ มันจะมีเกณฑ์ในการแบ่งประเภทอยู่ทั้งหมด 4 เกณฑ์ด้วยกัน 1 ก็คือดูที่เป้าหมาย ถ้าเกิดว่าเราจะดูที่เป้าหมายของทีมนะครับ ลักษณะของทีมก็สามารถแบ่งออกมาได้ว่าเป็นทีมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาออกแบบผลิตภัณฑ์ สินค้าหรือบริการใหม่ๆ หรือทีมนั้นอาจจะตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการนะครับ แก้สถานการณ์ หรือแก้ไขปัญหา หรือแก้ไขวิกฤตความขัดแย้งเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นเรื่อง ผลกระทบจากความเสี่ยงที่เกิดขึ้นภายในองค์กรก็ได้นะครับ หรืออันที่3 เป็นทีมที่เราอาจจะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะปรับปรุงกระบวนการในการทำงานให้มันดีขึ้นลดความสูญเสียลดการสูญเปล่าได้ สุดท้ายก็คือเป็นทีมที่อาจจะตั้งขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งโดยเฉพาะ และเมื่อเสร็จสิ้นโครงการแล้วก็ยกเลิกทีมหรือยุบทีมลงไป อันนั้นเป็นลักษณะทีมแบบแรกคือทีมที่มีการกำหนดเป้าหมายเอาไว้นะครับ ต่อมาเป็นการแบ่งประเภทของทีมโดยพิจารณาตามการดำรงอยู่ของทีมงานหรือระยะเวลานั่นเอง มันก็จะแบ่งออกเป็นทีมถาวรกับทีมชั่วคราว ทีมถาวรนะพูดง่ายๆก็คือเป็นแผนกเป็นฝ่ายที่เราได้มีตำแหน่งทำงานอยู่ณที่นั้นๆอยู่แล้ว เช่นเป็นฝ่ายผลิตนะครับ ฝ่ายการตลาด ฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ ฝ่ายบัญชี ฝ่ายการเงิน อันนี้ครับเราถือว่าเป็นทีมถาวร ส่วนทีมชั่วคราวก็คือเป็นทีมที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อทำกิจการ หรือทำโครงการ หรือทำวัตถุประสงค์โครงการใดโครงการหนึ่ง เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น เมื่อเสร็จสิ้นโครงการไปแล้ว หรือสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้ว เราก็จะยกเลิกทีมนั้นไปโดยปริยายนะครับ อันที่3ก็คือการพิจารณาโดยดูลักษณะของ สมาชิกภาพภายในทีม การดูลักษณะของสมาชิกภายในทีมครับ มันก็จะแบ่งลักษณะทีมออกเป็น2แบบ ก็คือ เป็นลักษณะของทีมเฉพาะหน้าที่กับลักษณะของทีมข้ามสายงานหรือทีมหลากหลายนะครับ ถ้าทีมเฉพาะหน้าที่ก็คือทีมที่เราทำงานอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราเป็นพนักงานบัญชี เราทำงานอยู่ในฝ่ายบัญชี หน้าที่ของเราก็คือทำหน้าที่ในเรื่องของการจดบันทึกบัญชี แต่ถ้าเกิดว่าเราไปทำงานในส่วนของทีมข้ามสายงาน เราอาจจะเคยเป็นพนักงานบัญชีอยู่ แต่สมมุติเขาให้เราไปเป็นพนักงานที่ทำหน้าที่ในเรื่องขายสินค้าในโครงการใดโครงการหนึ่ง เราก็อาจจะมีการเปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนหน้าที่เราโดยข้ามสายงานไป อันสุดท้ายก็คือเป็นการพิจารณาโครงสร้างของทีมนะครับ โดยแบ่งออกเป็นทีมที่มีการกำกับดูแลของผู้นำกับทีมที่สามารถบริหารจัดการได้ด้วยตนเอง นั่นหมายความว่าทีมที่ยังมีการกำกับดูแลโดยผู้นำนั่นนะครับ เราจะถือว่าเป็นทีมที่มีลักษณะที่เรียกว่า เป็นทีมแบบ เราใช้คำว่า รวมอำนาจนะครับ คือผู้นำยังเข้าไปกำกับดูแลการบริหารงานอยู่ แต่ลักษณะทีมแบบที่2ก็คือเปิดโอกาสให้ทีมงานได้ดำเนินงานหรือบริหารงานด้วยตนเอง อันนี้จะเข้าลักษณะของการบริหารงานที่เป็นแบบกระจายอำนาจนั่นเองนะครับ ถัดมามาดูขั้นตอนในการสร้างทีมบ้าง ปกติถ้าเราจะมีทีมทีมหนึ่งขึ้นมานะครับ มันควรจะต้องมี step ขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ขั้นที่1ไปถึงขั้นที่8นะครับ โดยในขั้นตอนที่1นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่การประเมินความเป็นไปได้ของทีมงานก่อน ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการจะแก้ไขปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือเราต้องการจะคิดค้นผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่ง เราต้องกลับมาดูก่อนว่าคนของเราครับมีความรู้ความสามารถ มีศักยภาพ มีจำนวนที่เพียงพอหรือยัง หรือแม้แต่งบประมาณ รวมไปถึงเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรเพียงพอหรือเปล่า เพราะสิ่งนี้ครับมันจะเป็นตัวประเมินเบื้องต้นว่าเรามีความพร้อมหรือความเป็นไปได้หรือเปล่าในการที่จะสร้างทีมนะครับ อันที่2นะครับเวลาที่เราสร้างทีมขึ้นมาครับทีมนั้นก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำโครงการใดโครงการหนึ่งหรือแก้ไขปัญหาใดปัญหาหนึ่งซึ่งปกติแล้วนะครับในองค์กรมันจะมีปัญหามีโครงการเยอะแยะเลยที่เราต้องการที่จะทำแต่ เรารู้อยู่แล้วแล้วครับว่าเรามีทรัพยากรที่จำกัดฉะนั้นเราควรจะต้องมาจัดลำดับ ความสำคัญของการที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ตั้งทีมที่มันมีความเป็นไปได้ซึ่งสามารถที่จะแก้ปัญหาให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับเมื่อเรา ประเมินความเป็นไปได้แล้วกำหนดปัญหาที่สำคัญก่อนหลังได้แล้วเลือกปัญหาได้แล้วครับเราก็มากำหนดภารกิจนะครับแล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์ในการทำงานเป็นทีมในเรื่องนั้นว่าเรามารวมกลุ่มกันขึ้นเราตั้งทีมทีมนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไร เมื่อเรามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับมันจะทำให้ทีมทราบถึงเป้าหมายในการทำงานของทีมว่าต้องการให้มันเกิดอะไรขึ้น ถัดมานะครับเราก็ต้องมาพิจารณาว่าสมาชิกภายในทีมหรือแม้แต่สิ่งสนับสนุนการทำงานของทีมครับเรามีข้อจำกัดอะไรบ้างเช่นคนมีข้อจำกัดหรือเปล่าเรื่องความรู้เรื่องทักษะอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เรามีข้อจำกัดหรือเปล่ามีความเพียงพอหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันมีการขาดหายไปครับเราอาจจะต้องมีการทบทวนในเรื่องของการฝึกอบรมเพิ่มเติมหรืออาจจะใช้วิธีการของงบสนับสนุนหรืออาจจะใช้วิธีการตั้งที่ปรึกษาในการให้คำแนะนำในการให้ข้อเสนอแนะจากนั้นจึงเริ่มจัดตั้งทีมขึ้นมาซึ่งปกติแล้วครับ เวลาที่เราจะตั้งทีมเบื้องต้นนะครับในลักษณะที่เป็นแบบ sandbox หรือลักษณะของทีมที่เป็นการเริ่มต้นทำงานในช่วงแรกนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีทีมขนาดใหญ่เราอาจจะเริ่มจากการตั้งทีมที่มีขนาดเล็กๆก่อนเช่นใช้คนเพียงแค่ 3-5 คนในการเริ่มโปรเจกต์ก่อนเสร็จแล้วพอมันมีความเป็นไปได้ปริมาณงานมันเริ่มมากขึ้นเราค่อยขยายสมาชิกภายในทีมขึ้นไปนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการที่จะพัฒนาฝึกอบรมบุคลากรที่ยังขาดหรือเป็นอุปสรรคในการทำงานจากขั้นตอนที่4นะครับแล้วก็มีการวางแผนในการฝึกอบรมพัฒนาในเรื่องของการให้ความรู้นะครับจากนั้นนะครับขั้นตอนที่7นะครับเราก็วางแผนในการที่จะทำงานแล้วก็ลงมือปฏิบัติแล้วก็ประเมินผลการทำงานว่าผลของการทำงานของทีมนั้นนะครับเป็นตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไหมเกิดอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นไหมมีความสำเร็จหรือความล้มเหลวจากการทำงานก็จะต้องมีการประเมินผลนะครับซึ่งในการวางแผนและการสร้างพลังให้กับทีมครับมันรวมไปถึงเรื่องของการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของสมาชิกภายในทีมแต่ละคนด้วยนะครับนี่ก็คือขั้นตอนของการสร้างทีม ถัดมามาดูปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงานเป็นทีมบ้าง ปกติแล้วครับหลักๆแล้วครับเราสามารถแบ่งปัญหาอุปสรรคในการสร้างทีมงานได้หลักๆอยู่ 3 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่ 1 ก็คือเกิดจากการที่สมาชิกภายในทีมขาดความรู้ความสามารถหรือความเชี่ยวชาญ อันนี้ครับก็อาจจะทำให้ทีมเนี่ยครับไม่สามารถที่จะทำงานได้ประสบความสำเร็จหรือแก้ไขปัญหาได้ อันที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องของการขาดอิสรภาพในการทำงานในการตัดสินใจ หรือการเสนอแนะ หรือการมีโอกาสในการที่จะ สร้างความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเกิดจากการบริหารงานแบบรวมอำนาจ หรืออาจจะเกิดจากการที่ผู้นำไม่ไว้วางใจ หรือไม่ให้อิสระในการทำงาน อันสุดท้ายอาจจะเกิดจากทัศนคติของคนทำงานภายในทีมเอง ซึ่งมีทัศนคติเชิงลบนะครับ ไม่พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ทั้ง3สิ่งนี้ครับล้วนแต่เป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นในการทำงานเป็นทีมได้ นอกจากนี้มันยังมีปัญหาในการทำงานเป็นทีมอยู่อีกหลายๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติที่กล่าวไปแล้ว หรือแม้แต่เรื่องของ การแบ่งพรรคแบ่งพวกภายในทีม การรู้สึกว่าไม่เป็นส่วนหนึ่งของทีม หรือการที่เรามีการ ไม่เสมอภาคไม่ยุติธรรมภายในทีมนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการที่เราไม่สามารถที่จะจัดการกับความอยากขัดแย้งหรือความหลากหลายภายในทีมได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเป็นหน้าที่สำคัญอย่างยิ่งของตัวผู้นำนะครับ ที่จะต้องสร้างบรรยากาศให้เกิดความไว้วางใจนะครับ ให้พนักงานเนี่ยกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นกล้าที่จะกระทำผิดนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ เราก็ต้องมีระบบการบริหารงาน ระบบความเป็นธรรม มีมาตรฐานงานทำงานที่เป็นมาตรฐานเดียวนะครับ แล้วก็เมื่อเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ เราก็ควรที่จะ มีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ร่วมกันรับผิดชอบงานร่วมกันนะครับ และนี่วิธีการพัฒนาทีมนะครับ ให้มันเกิดประสิทธิภาพหรือช่วยแก้ไขปัญหาได้ครับ มันก็ต้องเริ่มตั้งแต่หนึ่งเลย เมื่อเราจะตั้งทีมขึ้นมาครับ เราควรจะต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราตั้งทีมนั้นมาเพื่ออะไร 2 เราควรจะต้องคัดเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถมาทำงานในทีม มีความเชี่ยวชาญที่หลากหลาย 3 จะต้องสร้างบรรยากาศให้เกิดความไว้วางใจภายในทีม รู้สึกปลอดภัยในการที่จะแสดงความคิดเห็น และรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีม อันที่4นะครับ คนที่จะมาเป็นสมาชิกภายในทีมครับ ต้องมีความภักดีต่อทีม มีความซื่อสัตย์ในทีม แล้วก็มีความเต็มใจที่จะทำงาน รวมถึงการทำงานที่ทีมจะต้องมีกระบวนการในการสื่อสารที่ดีด้วย รวมไปถึงมีความสามารถในการที่จะเจรจาต่อรองจูงใจ และก็แก้ไขความขัดแย้ง นอกจากนี้ครับ การทำงานเป็นทีมที่ดีครับ จะต้องได้รับการสนับสนุนทั้งจากองค์กรเอง และก็จาก ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากภายนอกด้วย ถึงจะทำให้การทำงานเป็นทีมนั้นประสบความสำเร็จนะครับ นี่ก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้นำกับการสร้างทีมงานครับ สวัสดีครับ